หนึ่งสองสามครับผม ว้ายพูดอ่ะ
โอ้ ยเหมือนซอมบี้เลย
อันนี้บ้านนิพลปอกเองนะครับ <laughs> ปอกเองปอกเอง อยากโชว์อยากอวดเนาะนี่ <laughs> ยิ้มหน่อย แต่สำหรับคอทุเรียนกับเผื่อบ้างครับ เบิ่งเม็ดดิล่ะ <laughs> อื้อหือ กินให้พอดีครับพี่น้อง เบิ่งเป็นเนื้อไก่ฉีกเลยนะผม เอฟ ซี
พ่อเมื่อกี้ทำได้แล้วหนูก็อิ่มแล้วนะ
จ้า อิ่มไหมเหรอ
น้ำปลาร้าแซ่บนัวตาบ่าวนิพนธ์ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายเค็มครับ ล้นโคกนี่แหละครับ งาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขูทุกคนครับผมวันนี้มากับใคร
กับน้องเจ กับน้องเจนนี่
น้องเจนนี่สวัสดีครับพี่ซีไม่ดี
สวัสดีค่ะ
วันนี้ครับวันนี้เราได้ทุเรียน ได้ทุเรียนมาจากร้านเจออมนะผมก็นี่ก็ขอบคุณเจออมกับเฮียหลายๆครับผม ที่ให้ทุเรียนบ่าวนิพลมารีวิวนะผมนี่ ลูกใหญ่ๆไปเลย อ่าน้องเจนขอบคุณยังขอบคุณค่ะยัง
ขอบคุณค่ะ
มาใกล้ๆสิครับมาสวัสดีใกล้ๆดิ มาครับ ได้มาหนึ่งลูกครับเดี๋ยว อันนี้ก็กรีดผ้าหลังเรียบร้อยมาบ่าวนิพนธ์สิ มาปอกโชว์แล้วผม บ่าวนิพนธ์ปอกเองเนี่ยแต่บ่ได้ถ่ายให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งครับ มา มีดอยู่ไหน ใช้มีดด้วย
ไม่อยาก
อืมมุน
อยากอยากถ่ายอยู่อ่ะ
น้องเกณฑ์นั่งดีๆสิคะเดี๋ยวก็โดนมีด
คุณพ่อค่ะ
เออเดี๋ยวก่อน ก่อนอื่นเขาต้อง ปอกไว้เป็นชิ้นนะครับผมนี่ เบิ้ง เบิ้งที่พี่น้อง ใหญ่เลยอ่ะ วางไปก่อนครับ ผู้ใดนี่ลิงหน่อยนี่นั่งดีๆเนี่ยลิงหน่อยนี่ <laughs> มันคือเละอย่างที่เนาะ พี่น้องเอ้ย
ไม่อยากกินแบบนี้อ่ะ
เออเบิ้งนี่
หนูอยากให้พ่อ
เบิ้งเดี๋ยว เสี่ยวโชว์ เอฟ ซี ก่อน หนึ่งสองสามครับผม ว้ายพูดอ่ะ
โอ้ยเหมือนซอมบี้เลย
อันนี้บ้านนิพลปอกเองนะครับ <laughs> ปอกเองปอกเอง อยากโชว์อยากอวดเนาะนี่ <laughs> ยิ้มหน่อย อ่าเอาเอาไปก่อนครับ อาจจะ
แล้วเด็กก็เล่นมือไม่ได้
โอ้ได้หลายพูเลยครับ ลูกไม่ใหญ่ ลูกก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ประมาณสามโล สามโลกว่าครับ โอ้โห อาจจะยุ่งยากนิดนึงนะครับ เบิ้งพี่น้องเอ้ย
กิน
<laughs> ว้าว เป็นตากินมาก หอม
พ่อหนูกินแล้ว
เอาน้องเจนดมด้วย มันนั่งอยู่ใกล้
พ่อหนูหนูกินแล้วอ่ะ
อืม กินเลยค่ะ มาครับพี่น้อง เฮ้หลังจากที่แกะออกมาแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้ต้องสต็อปไปก่อน แกะยากเหลือเกิน
พ่อขอกินโลนึง
เป็นตะกินเอาน้องเจนกินก่อนครับ คลิปนี้ก็ สนับสนุนโดย
เราเราทำงานตาป่าทุกคน
น้ำปลาร้าแซ่บนัวตาบ่าวนิพนธ์ครับผม สามารถ สั่งซื้อได้ได้ในแฟนเพจ Facebook บ่าวนิพนธ์พากินมาเที่ยวนะครับผม เข้าไปสั่งซื้อได้นะครับผม เดี๋ยวบ่าวนิพนธ์จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม สำหรับสั่งซื้อปลาร้าครับผม แซ่บนัวจริงครับผม
แล้วอันนี้ก็ซื้อมาจากตลาดนะคะของเล่น
ใส่ต้มยำทำแกงโดยเฉพาะตำบักหุ่งครับผม แซ่บอีหลีแซ่บนัวครับ
ของเล่นมันทำให้มันสนุกนะคะ
รับประกันครับผม มาครับ มาลุยกันเลยครับผมนี่ มา กรอบนอกนุ่มในนะครับผมนี่ จากร้านเจ๊อ้อมตลาดนัดเรือบินครับ อร่อย สำหรับ ใครที่ไม่ชอบอ่ะขอโทษขออภัยครับพี่น้อง แต่สำหรับคอทุเรียนกับเผื่อบ้างครับ เบิ่งเม็ดดิล่ะ <laughs> อื้อหือ กินให้พอดีครับพี่น้อง จะกินหลายครับ กินให้พอดีพอสมควรครับพี่น้องเอ้ย น้ำปลาร้าเขาก็ เอามาตั้งโชว์ครับ ใครสนใจก็เข้าไปสั่งได้ ในแฟนเพจครับผม แฟนเพจบ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยวครับ ที่รูปไส้เสียแดงๆนะครับผม
รู้ว่าเธอชอบเขียน
อืม อืมอันนี้ใครนะ
น้องเนเน่
เรือ อยู่อนุบาลไหนหรอ
ทับสาม
อนุบาลหนึ่งทับสาม
ไอ้มันหนึ่งกับสาม
เป็นหัวหน้าห้องเลยเหรอ ตัวเล็กๆแค่นี้เป็นหัวหน้าห้อง อื ครับ กินทุเรียน กินให้พอเหมาะพอควรครับ ห้ามกินเยอะ จ๋าว่าเต็มปากแล้ว กระดาษเช็ดชู่หน่อยเนาะ อือหือ อืม อือหือ เช็ดปากของน้องเจน โอ้โห สำหรับ ใครที่เป็นเบาหวานนะพี่น้องเอ้ย หลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงครับ เลี่ยงได้ก็เลี่ยง เลี่ยงไม่ได้ก็ดึกมันโลดครับ ของแซ่บ เนาะ แม่นบ่เจนจีระ เป็นเนื้อไก่ฉีกเลยนะผม เอฟ ซี
พ่อเมื่อกี้ทำได้แล้วหนูก็อิ่มแล้วนะ
จ้า อิ่มไหมเหรอ เม็ดเดียวพอละ
อ้วน
อืมเนื้ออ้วน เบื้องไม่ด้านอ้วนหรอกตัวซ่อมกระปอมนี่ แม่นบ่ สาวคาเดฟบ่ ครับนกโก้ด้วยแซ่บอร่อย ได้ทุเรียนมาจากร้านไหนบอก เอฟ ซี ดิ
หนูที่เอากระดาษนับเครื่องบิน
ร้านเจ๊อ้อมตลาดนัดเครื่องบิน
เอาใหม่
ร้านเจ๊อ้อมตลาดนัดเรือบิน
เอาใหม่ เราจะเอาไหน
อืม
ลาวิน
แซ่บ
แต่ เชียงน้อยจะบ่ายทุกคน
อืม อร่อยมาก
เอาละ
อืมอืมพอแล้ว ไว้นี่แหละอืม
เออ
อืม
ถ้ากินเสร็จแล้วเราก็ล้างมือนี่นะคะหรือโควิดนะคะ
อะไรอ่ะ
โควิด
ทำไมอ่ะ ผ่าหลัง มีด บ่เข้ากันไหนพี่น้อง มีดเล้ากับ เอ้ยมีดเฮากับ มีดบ้านนิพนธ์กับมีดลานเพิ่น แตกต่างกันครับของเพิ่นใส่ปอกทุเรียนอย่างเดียวของเฮานี่ใส่สารพัดครับ กินยั่วๆครับ เอฟ ซี ดูดู
กินด้วยนะ เอฟ ซี
อร่อย กินเยอะได้ก็ไม่ดีเลยพี่น้อง วันไหนครับ เช็ดปากออกก่อนอืม อร่อยไม่ต้องไป
อืม
นั่งนี่นั่งนี่ก็เออไว้นี่แหละ
พ่ออยากไป
นั่งนี่มานั่งก่อนนั่งให้ เอฟ ซี ได้ชมก่อน เอฟ ซี อยากเห็นน้องกินนี่ อืม ขายไปแดงให้พ่อนะ
ได้ไหม
อันนี้คืออะไร บอก เอฟ ซี ดิ
ได้ไหม
อ๋อขายไปแดงให้เนี่ย
น้ำมันดาแท่งนอนตาบอดที่ผล
เหรอ แซ่บไหมแซ่บพี่ใส่อะไรบ้าง
ฮะ
ใส่อะไรเขาใช้ใส่กับอะไรทำดีๆใช้ใส่อะไรบ้าง
เขาใช้ใส่ส้มตำมามี
เหรอ แล้วก็ยำขนมจีน
ยำขนมจีนแล้วก็ยำ
อืม ใส่น้ำยำก็อร่อยอืมลองเลย เนื้อกรอบนอกนุ่มใน อืม อืม
มีของเล่นด้วยนะคะ
อืม เพิ่นมีแต่ของเด่นเบิดปี น้องเอ้ย เบิ่งเม็ด เม็ดลีบ กรอบนอกนุ่มใน อืม แซ่บพี่น้อง กินยั่วๆครับพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยด้วยครับ โชว์ กรอบนอกนุ่มในเนื้อไก่ฉีก หวานละมุนครับ อือหือ
ให้ลูกบอกกูวันนี้มันเรียน
อืม จะกวน แซ่บหลาย อิ่มแล้วครับพี่น้อง พอแล้ว ไม่ติดฮอนนะครับผม ครับ สำหรับ เอฟ ซี นะครับผม
น้ำปลาร้าแซ่บนัวตาบ่าวนิพนธ์
ที่ สนใจน้ำปลาแซ่บนัวครับผมตาบ่าวนิพนธ์
ตาบ่าวนิพนธ์
พากินมาเที่ยวครับผม สามารถเข้าไปสั่งได้ในแฟนเพจบ่าวนิพลพากินมาเที่ยวครับพี่น้อง เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ใช้ซ้ำนี้สักก่อนนะครับผมแล้วพอกันในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบา ย
น้ำปลาร้าแซ่บนัวตาบ่าวนิพนธ์ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายเค็มครับ ล้นโคกนี่ล่ะ ครับ ครับ